เวลาที่คุณไปสัมภาษณ์งาน คุณเคยเจอคำถามนี้ไหมคะว่า What challenges are you looking for in this job? คุณกำลังมองหาความท้าทายอะไรจากงานนี้ ซึ่งเป็นคำถามที่ก็เอ๊ะเราจะตอบยังไงใช่ไหมคะ วันนี้พี่แอนนี่จะมาแชร์ สาม เคล็ดลับสำคัญกับคำถามนี้ค่ะ อย่างแรกเลยนะคะก็คือพูดให้เชื่อมโยงกับประสบการณ์ที่ผ่านมาค่ะ ในประสบการณ์ที่ผ่านมานะคะ คุณเคยเผชิญกับความท้าทายหรือว่าปัญหาใดๆ แล้วก็แก้ไขปัญหายังไงนะคะ เพื่อที่จะทำให้ผู้สัมภาษณ์นะคะได้เห็นถึงทักษะและก็ประสบการณ์ที่ผ่านมาว่าเราเนี่ยสามารถจัดการแล้วก็แก้ไขปัญหากับสถานการณ์ที่ท้าทายแบบนี้ได้ค่ะ อย่างที่สองเลยนะคะก็คือเน้นในเรื่องของการเติบโตแล้วก็พัฒนาค่ะ เพื่อที่จะทำให้ฝั่ง เอช อาร์ นะคะ หรือว่าผู้สัมภาษณ์เราเนี่ยเขาได้มองเราว่าเราเนี่ยมองความท้าทายนะคะเป็นโอกาสในการเรียนรู้แล้วก็พัฒนาตัวเองได้ค่ะ และสุดท้ายค่ะก็คือปรับให้เข้ากับตำแหน่งงานค่ะ ก็หมายความว่าเราจะต้องไปทำการบ้านเพิ่มนะคะ เกี่ยวกับบริษัทหรือว่าตำแหน่งงานที่เรากำลังจะไปสมัครนะคะ เพื่อที่เราจะได้ปรับคำตอบของเราเนี่ยให้มันสอดคล้องกับตำแหน่งงานที่เราจะไปสมัคร แล้วก็วัฒนธรรมขององค์กรค่ะ อย่าลืมนำสามเคล็ดลับดีๆเหล่านี้ไปปรับใช้นะคะ และถ้าวันนี้คุณต้องการ up skill ตัวเองในเรื่องของการตอบคำถามด้านการสัมภาษณ์งาน คุณทักแชทมาหาพี่แอนนี่รัวๆได้เลยค่ะ เพราะทีมงานพี่แอนนี่นะคะ จะช่วยไกด์คุณแล้วก็ฝึกคุณให้ตอบคำถามแบบมืออาชีพได้ค่ะ และถ้าคลิปในวันนี้เป็นประโยชน์กับคุณนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด save แล้วกด follow page ให้พี่แอนนี่ด้วยนะคะ